วิธีการลงทะเบียนจองสิทธิ์ สมัครและทำสัญญาสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพพลัส on MyMo ธนาคารออมสินจัดทำโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพพลัส on MyMo วงเงินกู้รวม 10,000 ล้านบาท
เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการรายย่อย ในการลงทุนเพื่อประกอบอาชีพ รวมถึงขานรับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล และบรรเทาการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ วงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.75% ต่อเดือน
โดยเริ่มลงทะเบียนกู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการ มาดูคลิปวิธีการลงทะเบียนจองสิทธิ์ สมัครและทำสัญญาสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพพลัส on MyMo ได้เลยครับ
ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ คุณสมบัติผู้กู้ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ผู้มีรายได้ประจำ ลูกจ้าง พ่อค้า แม่ค้า ผู้รับจ้างให้บริการต่างๆ ที่มีรายได้ เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่แน่นอน สามารถติดต่อได้ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ และสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo มาแล้วอย่างน้อย 1 วัน โดยท่านสามารถดูคลิปวิธีสมัครแอปพลิเคชัน MyMo ได้จากลิงก์ใต้คลิป ต้องไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสิน วัตถุประสงค์การให้กู้ เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน เสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ หรือนำไปชำระหนี้นอกระบบ หนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง ที่กู้ยืมเงินมาใช้ในการประกอบอาชีพ ดำรงชีพ วงเงินให้กู้ไม่เกิน 50,000 บาทต่อราย
อัตราดอกเบี้ยเงินกู้แบบคงที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือน เทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกร้อยละ 16.2 ต่อปี
ระยะเวลาชำระเงินกู้ 5 ปี 60 งวด ชำระเป็นงวดรายเดือน แบบวันชนวัน ระยะเวลาโครงการ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการ กรุณาอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนทำรายการ
วิธีการลงทะเบียนจองสิทธิ์สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพพลัส on MyMo บนแอปพลิเคชัน MyMo
หลังจากเราอัปเดตแอป MyMo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เมื่อเราเปิดเข้าใช้งานแอป MyMo จะขึ้นหน้าจอแบบที่ 1 วิธีเข้าสู่ระบบลงทะเบียนจองสิทธิ์ ให้กดปุ่มจองสิทธิ์ที่นี่ วิธีเข้าสู่ระบบลงทะเบียนวิธีที่ 2 คือ จองสิทธิ์ผ่านแบนเนอร์หน้าล็อกอิน ให้กดที่แบนเนอร์หน้าล็อกอิน
กดสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพพลัส on MyMo
ให้ท่านกรอกข้อมูลสำหรับลงทะเบียนจองสิทธิ์ ได้แก่ วงเงินที่ต้องการกู้ วัตถุประสงค์ในการกู้ รายได้ต่อเดือน ค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือน ภาระหนี้ที่ผ่อนต่อเดือน ประเภทที่พักอาศัย สถานะที่อยู่อาศัย ระยะเวลาพักอาศัย ณ ที่อยู่ปัจจุบัน ระยะเวลาประกอบอาชีพ จำนวนบุตร ระดับการศึกษา
ให้กดปุ่มถัดไป ให้อ่านรายละเอียดสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพพลัส on MyMo กดปุ่มลงทะเบียนจองสิทธิ์
กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักของท่าน จากนั้นกดจองสิทธิ์ กรณีลงทะเบียนการจองสิทธิ์สำเร็จ การลงทะเบียนสมัครสินเชื่อสำเร็จ ระบบแจ้งเตือนของ MyMo จะแจ้งกำหนดนัดหมายยื่นขอสินเชื่อให้ท่านทราบในวันถัดไป
คุณลงทะเบียนจองสิทธิ์แล้วเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 รายละเอียดดังนี้ วันที่ได้รับสิทธิ์คือวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10.00 น. เป็นต้นไป
กรุณาเข้าแอป MyMo เพื่อสมัครสินเชื่อตามวันและเวลาที่กำหนด กรณีลงทะเบียนจองสิทธิ์ซ้ำ ให้กดดูผลจองสิทธิ์
กรณีจองสิทธิ์ไม่สำเร็จ เนื่องจากเป็นผู้ได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการของรัฐบาล และหรือมีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด กรณีจองสิทธิ์ไม่สำเร็จ เนื่องจากยังไม่ได้สมัครแอป MyMo หรือสมัครแอป MyMo น้อยกว่า 1 วัน ข้อความแจ้งเตือนผลการลงทะเบียนจองสิทธิ์
แอป MyMo การจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพสำเร็จ กรุณาเข้า MyMo เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อเปิดแอป MyMo จะเจอข้อความแจ้งเตือน
การจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo สำเร็จ ในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10.00 น. เป็นต้นไป กรุณาสมัครสินเชื่อผ่านเมนูสินเชื่อในหน้าแรก หรือเมนูสินเชื่อในหน้าผลิตภัณฑ์
ให้กดเปิดข้อความ
การจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo สำเร็จ ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10.00 น. เป็นต้นไป กรุณาสมัครสินเชื่อผ่านเมนูสินเชื่อในหน้าแรก หรือหน้าผลิตภัณฑ์และบริการ วิธีสมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo วิธีสมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo สามารถสมัครได้ 3 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 กดผ่าน Notification List โปรดยืนยันรับสิทธิสมัครสินเชื่อ
ช่องทางที่ 2 กดผ่านเมนูสินเชื่อ
เลือกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo
ช่องทางที่ 3 กดผ่าน Marketing Banner กดเข้าสู่เมนู หลังจากท่านกดสมัครจากช่องทางใดช่องทางหนึ่งจาก 3 ช่องทาง ก็จะเข้าสู่หน้ารายละเอียดของสินเชื่อ
ให้อ่านรายละเอียดสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo
โดยท่านสามารถเลื่อนซ้ายขวาเพื่อดูรายละเอียดได้ จากนั้นกดสมัคร
กรอกเลขหลังบัตรประชาชน จากนั้นกดปุ่มถัดไป ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล จากนั้นกดถัดไป
กรุณาตรวจสอบและยืนยันข้อมูลของท่าน หากต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูล กรุณาติดต่อสาขาธนาคารออมสิน กดยืนยันข้อมูลถูกต้อง
กดเลือกวงเงินสินเชื่อที่ต้องการ จากนั้นกดปุ่มถัดไป
ให้ตรวจสอบรายละเอียดสินเชื่อของท่าน ได้แก่จำนวนเงินกู้ จำนวนงวด จำนวนเงินที่ส่งต่อเดือน วิธีชำระเงิน บัญชีสำหรับโอนและชำระคืนเงินกู้ จากนั้นกดถัดไป อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขการใช้บริการผลิตภัณฑ์ จากนั้นกดข้าพเจ้ายอมรับในเงื่อนไข เสร็จแล้วกดยอมรับ อ่านรายละเอียดความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลโดยวิธีการผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิต คุณยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเครดิต เพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อ ให้กดยินยอม
กดถัดไปเพื่อขอรับรหัส OTP ที่หมายเลขโทรศัพท์ของท่าน
กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS จากนั้นกดถัดไป หน้าจอจะแสดงใบบันทึกรายการ ให้กดบันทึกไฟล์ e-slip กดถัดไป หน้าจอแสดงขั้นตอนการสมัครสินเชื่อ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณา ธนาคารอยู่ระหว่างการพิจารณาคำขอสินเชื่อ และจะแจ้งผลภายใน 3 วัน ผ่าน SMS และ MyMo เท่านั้น กรุณากลับเข้ามาที่เมนูนี้เพื่อดำเนินการต่อ ธนาคารไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัสผ่าน MyMo รหัส OTP ผ่านช่องทางใดๆ กรุณาเก็บรหัสผ่านเหล่านี้ไว้เป็นความลับ กรณีผ่านการอนุมัติสินเชื่อ จะมีข้อความแจ้งเตือนจากแอป MyMo
คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo คลิกเข้า MyMo เพื่อดูรายละเอียดและกดทำสัญญาที่เมนูสินเชื่อในหน้าแรก
คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อ กรุณากดทำสัญญาภายใน 7 วัน กรณีไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อ จะมีข้อความแจ้งเตือนจากแอป MyMo
คุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo เนื่องจากคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ หากมีข้อสงสัยติดต่อโทร 1143
คุณไม่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อ เนื่องจากไม่ผ่านเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม กรุณาติดต่อคอลเซ็นเตอร์ 1143
วิธีการทำสัญญาสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo
ขั้นตอนแรกให้เปิดเข้าใช้งานแอป MyMo ที่หน้าแรก ให้กดที่รายการแจ้งเตือน โปรดยืนยันรับสิทธิสมัครสินเชื่อ คุณได้รับการอนุมัติสินเชื่อ กรุณากดทำสัญญาภายใน 7 วัน ให้กดถัดไปเพื่อทำสัญญา หน้าจอจะแสดงรายละเอียดสินเชื่อของท่าน ให้กดถัดไป ให้อ่านรายละเอียดสัญญากู้เงิน เสร็จแล้วกดข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับในเงื่อนไขของสัญญา จากนั้นกดยอมรับ กรอกรหัสผ่านแอป MyMo เพื่อยืนยันสัญญากู้ยืม เสร็จแล้วกดถัดไป แตะถัดไปเพื่อรับรหัส OTP ที่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน กรอกรหัส OTP ที่ได้รับจาก SMS เสร็จแล้วกดถัดไป
ทำสัญญาสินเชื่อสำเร็จ
ธนาคารจะเปิดบัญชีและโอนเงินกู้ไปยังบัญชีรับโอนภายใน 3 วันทำการ เมื่อบัญชีสินเชื่อเปิดแล้วสามารถดูรายละเอียดบัญชีได้ ให้กดเสร็จสิ้น
การตรวจสอบเงินเข้าและบัญชีสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo บนแอปพลิเคชัน MyMo ที่หน้าแรกแอป MyMo เลือกเมนูบัญชี เลือกสินเชื่อธนาคารประชาชนสร้างงานสร้างอาชีพ รายละเอียดบัญชีสินเชื่อธนาคารประชาชนสร้างงานสร้างอาชีพ
MyMo จะส่งสัญญา e-Contract สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสร้างงานสร้างอาชีพ ให้ท่านทางอีเมล ตามที่ท่านได้แจ้งความประสงค์และทำสัญญาสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชนสร้างงานสร้างอาชีพ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo กับธนาคารออมสินนั้น ธนาคารขอจัดส่งสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบ PDF ท่านสามารถเปิดดูรายละเอียดสัญญาได้ โดยคลิกไฟล์แนบและใส่รหัส 8 หลักดังนี้ รหัสของท่านคือ DDMMYYYY DD คือวันที่วันเกิด 2 หลัก MM คือเดือนที่เกิด 2 หลัก YYYY คือปีพ.ศ. ที่เกิด 4 หลัก ตัวอย่างเช่น หากท่านเกิดวันที่ 2 มกราคม 2534 รหัสของท่านคือ 02012534
เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการลงทะเบียนจองสิทธิ์ สมัครและทำสัญญา สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ พลัส on MyMo ธนาคารออมสิน
ลูกค้าธนาคารออมสินลงทะเบียนสมัครขอสินเชื่อด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน MyMo โดยจะต้องเป็นลูกค้าเงินฝากประเภทใดประเภทหนึ่งของธนาคาร และปัจจุบันต้องมีแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนลงทะเบียนสมัครขอใช้บริการสินเชื่ออย่างน้อย 1 วัน พิจารณาสินเชื่อโดยระบบ ทำสัญญาและจ่ายเงินกู้ผ่าน MyMo ยื่นขอสินเชื่อและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
โดยเริ่มให้สมัครจองสิทธิ์ใช้บริการตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568
ให้กู้ตามความจำเป็นสูงสุดไม่เกินรายละ 50,000 บาท ดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ 0.75 ต่อเดือน ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน ระยะเวลาชำระคืน 5 ปี 60 งวด ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ